ว่าคนปลวกแดงต้องการเห็นความเท่าเทียมฝากพรรคก้าวไกลด้วย สิบสี่ พฤศจิกายนนี้ สิบสี่ พฤศจิกายนนี้
สิบสี่ พฤศจิกายนนี้
ขอ
นายชุติพงศ์พิภพพินโย ผู้สมัครสมาชิกผู้แทนราษฎรจังหวัดระยองพรรคก้าวไกลได้โพสต์คลิปวิดีโอลง ติ๊กต็อก เป็นช่วงที่นายธนาธรจึงรุ่งเรืองกิจประธานคณะก้าวหน้าในฐานะผู้ช่วยหาเสียงพรรคก้าวไกลขึ้นรถหาเสียงในอำเภอปลวกแดงจังหวัดระยองค่ะโดยช่วงหนึ่งนายธนาธรกล่าวว่าเมื่อคนปลวกแดงต้องการเห็นความเท่าเทียมฝากพรรคก้าวไกลด้วย สิบสี่ พฤศจิกายนนี้ขอโอกาสก่อนที่ผู้สมัครและทีมงานจะทักท้วงว่าเดือนพฤษภาคมทำให้นายธนาธรตกใจขณะที่นายชุติพงศ์ระบุแคปชั่นว่าก็เลื่อนไปไกลเกินงานนี้ประชาชนพากันหัวเราะและแห่แซวในความโก๊ะของนายธนาธรจำนวนมากเช่นพ่อเอกควรพักผ่อนค่าแรงคุณธนรไม่เหลือให้หักแล้วค่ะช่วงนี้ตำนานพ่อเยอะนะหลงลืมชื่อพรรคแล้วหนึ่งมารอบนี้ลืมวันที่ทรงงานหนักมากค่ะผมต้องทำยังไงกับพ่อดีฮ่าฮ่าน่ารักเกินมีเขินนะเนี่ย